สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน สวนชวนให้ใจชื่นบาน เราสุขสำราญ
เราไม่กล่าวความเป็นสมณะว่าเป็นสิ่งที่มีได้
ชมสวนงาม พาเย็นใจ
กับบุคคลที่ทรงสังฆาติแต่ยังละอุปกิเลสไม่ได้ เธอคงเป็นไม่ได้ ถ้าเธอยังมีอุปกิเลสอยู่ เหมือนมี ดาบซ่อนอยู่ แต่ที่ขนาบไว้มากก็คือเราไม่อาจกล่าวได้ว่า ผู้ที่มีดาบอยู่ ใน สังฆาตินั้น จะเป็นสมณะที่ดีได้ นี่ก็เป็นความ เมตตาของพระองค์ อย่าเป็นสมณะที่มีพิษสงทางใจกรณีนี้เป็นเรื่องของพิษสงทางใจอุปกิเลส16เป็นเรื่องของพิษสงทางใจ ก็กล่าวเป็นพุทธบาลีที่กล่าวตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายที่อัสสปุระ นิคมของชาวอังคะ อยู่ในจุลอัสสปุรสูตร ซึ่งก็ ต้องสะดุ้งนะ ต้องสะดุ้ง ว่าพระบรมศาสดา ไม่รับรองผู้ที่มีพิษสงทางใจว่าเป็นสมณะที่ดีได้ ไม่เรียกว่าสมณะสมณะ ไม่กล่าวว่าผู้ที่มีพิษสงทางใจเป็นสมณะ ก็ไม่ต้องให้ใครตัดสินเรื่องอุปกิเลส16ทุกคนรู้ดี ว่าตัวเองมีมายาหรือเปล่า มีความตนี เหนียวแน่นวิชาความรู้ที่อยู่อาศัยหรือเปล่า มีความโลภอภิชาวิสมะโลโภคือโลภในสิ่งที่ปนเปื้อกามคุณทั้งหลายหรือเปล่า นี่ก็เป็นเรื่องที่ ไม่มีใครรู้ดีเท่าเราหรอก เราจะเสแสร้งยังไงมันก็โกหกตัวเองไม่ได้อะ ไม่ต้องให้ใครมา ชื่นชมเราให้หลงเลยถ้าเรายังยกมือไหว้ตัวเองไม่ได้ก็เป็นสมณะที่ดีไม่ได้ ก็สมควรวันนี้เป็นวันพระ ก็ถามตัวเองว่า พวกเธอได้เสแสร้งมายาอะไรบ้าง ถ้าไม่มีก็รอดไป ถ้ามีก็ไม่มีความลับ กับตัวเอง เห็นไหม วันนี้แม่ไปเป็นประธานงานศพ เขาส่งรถอะไรมารับก็ไม่รู้พอจะขึ้นรถแล้วหาใครตามไม่ได้ฉกแม่ชีเปิ้ลขึ้นรถบอกเธอต้องขึ้นมากับแม่ แต่ในใจก็คิดว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นแม่ชีเปิ้ลก็คงรักษาแม่ไม่ได้หรอก แม่ก็ต้องเอาความเป็นสมณะของแม่นะรักษาตัวแม่ แม่ชีกล้วย ไม่ใช่แม่ชีเปิ้ล เนี่ยดู เราอาจจะเอาใครสักคนตามเราไปเพื่อรักษาพรหมจรรย์ข้างนอกเราได้แต่เรื่องอุปกิเลสเราต้องรักษาใจตัวเรา ไม่ให้มี ก็เป็นคนไม่มีสมบัตินี่ก็ดีเหมือนกันนะ วันนี้ก็ให้นั่งรถกระบะ2 ตอน แต่ผู้ชายล่ำบึกเลยขับแม่ก็เอ๊ะ พอจะขึ้นรถข้างหลังก็โอ้โหเบาะองเบาะอิงขวดน้ำอิเลอิลาดหมดเลยนะ แม่ก็เลยต้องสอนผู้ติดตามว่าทีหลังนะหนู ถ้ารถมารับแม่แล้วเห็นอาการประมาณนี้นะต้องเตรียมตัวตั้งแต่หนึ่งใครจะติดตาม ปล่อยให้แม่ไปกับใครก็ไม่รู้นั่งรถ2 ตอนเธอต้องถึงกระบะ2 ตอนน่ะแม่นั่งตอนที่2แต่แม่ว่าก็ดีเหมือนกันนะจากที่มันเคยมีอะไรแล้วมันลองไม่มีอะไรดูเนี่ยมันก็แล้วแต่คนเข้ามารับเลยนะ แล้วพอเปิดประตูเข้าไปเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในสภาพที่จะรับแม่เลยนะ แล้วคนในบ้านก็ไม่ได้ไปดูก่อน ก็คือหมายความว่าใครมารับก็คุณแม่ไปเถอะ จริงคุณแม่ก็ไปเถอะแม่ก็ยืนรอจนกระทั่งอีก20 นาทีเป็นประธานเนี่ยเขาก็ตามมาแล้วแม่บอกก็แม่ก็เจอแต่รถแม่ไม่เจอคนรถ รถมารับจริงแต่ว่าแม่เจอแต่รถแม่ไม่เจอคนรถ แต่ก็ดีเหมือนกัน ทำให้เราได้ แบบเอา ไว้เป็นครูสอน อ้าวทุกทีมันจะมีเลขาตามคนหนึ่งใช่ไหม จอยมันก็จะตามไปไหนมาไหนใช่ไหม ไม่มีนี่ มันยังไม่กลับจากปีใหม่ไง แล้วแม่ก็บอกแล้ววันนี้เขาจะมารับแม่ไปเป็นประธานงานศพวัดหัวลำโพงให้เอารถมารับเราก็ไม่รู้เขาส่งรถอะไรมารับคนมาก็เพียงแต่รายงานว่ารถมารับแล้วค่ะ ก็ส่งต่อมาเป็นทอดๆว่ารถมารับแม่ก็เดินออกมา แต่ไม่มีใครบอกว่า คนขับรถคือผู้ชายแล้วไม่รู้จัก อ้าวใช่ไหม ไม่ได้ตรวจรถเลยว่าพร้อมหรือเปล่าที่จะให้แม่นั่งไม่มีนะ แม่ก็สอนเลยว่านี่ ถ้ามันจะมายังไงก็ตามมาถึงเธอแล้วเธอต้องดูแลนะ เรื่องที่หนึ่งก็คือฉัน จะไปเนี่ยถ้าเผื่อว่าในกรณีที่เราก็ไม่รู้เลยว่าใครคือคนขับมีอยู่ครั้งหนึ่งไปคุกเนี่ยเอารถ คนคุกมารับแม่นะแม่ก็นั่งรถตะแกรง แบบเป็นตะแกรงอย่างเงี้ยแล้วกลิ่นคนคุกเนี่ยไอ้นี่แม่นั่งได้เพราะแม่รู้ว่าอย่างดีแม่ก็เข้าคุก มันรถคนคุกแต่อันนี้ไม่กล้านั่ง จริงไม่กล้า ถึงเธอจะเก่งแบบจดทะเบียนเอาไว้เนี่ยพอฉันบอกนี่ ใครหนึ่งคนขึ้นรถด้วยแล้วมันก็ได้เวลาแล้ว คือมันสายไปแล้ว ยายกล้วยก็รองเท้าแตะตามแม่เลยแม่ก็แบบแต่รู้ว่าเธออย่างน้อยก็อีกคนหนึ่งเอาไว้ช่วยอ้าปากร้องเรียกคน แต่อุปกิเลสแม่ต้องดูใจแม่ อย่างนี้เป็นต้นไอ้ข้างนอกมีคนอื่นช่วยได้แต่ว่าข้างในเนี่ยต้องช่วยตัวเอง แล้วก็ไปทัน แต่สิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าต้องเตรียมตัวกันคือว่าอะไรบ้างที่คุณแม่ต้องเอาไปคราวนี้กลุ่มทำงานต้องรู้เช่น ดอกไม้ที่จะเอาไปวางหน้าศพเนี่ย หยิบดอกบัว ไปรอจนดอกบัวเหี่ยวแม่บอกไม่ใช่ดอกไม้ที่จะไปวางหน้าศพเนี่ยจะเป็นดอกไม้เทียนอ่ะเรื่องที่หนึ่งหนังสือธรรมะเอาไปแจกไหมเนี่ย ไม่มีเลย วันนี้ เลขาหนึ่งก็ลาเลขาสองก็ยังไม่กลับถูกไหมฮะ ไม่มีใครช่วยเลย แม่ก็ทำงานจนกระทั่งแบบออกมาสุดท้ายก็จะไป ที่วัดด้วยความ เป็นเพื่อนร่วมทุกข์เพราะว่าเธอก็รู้เรื่องผู้ตายอยู่ ผู้ตายก็ไม่มีทรายว่าเป็นมะเร็งเลยแต่พอรู้มันก็ลามไปถึง ทั้งตัวเลย แล้วก็ตายในเวลาไม่ถึง2 เดือน เราไปเยียวยาตอนที่ธาตุไฟอ่อนก็เตือนสติว่า ต้องให้ พักอย่างสงบก็ไม่เกิน3 วันซึ่งวันนี้ก็ทุกอย่างก็เรียบง่าย เป็น กลุ่มของ คนที่ทำงานรายการ ตี 10แต่ยังไงก็ตามเนี่ยวันนี้แม่ก็ได้มีโอกาสนั่งรถแล้วคุยกับแม่ชีกล้วย ถึงได้รู้ว่าแม่ชีกล้วยเนี่ยเป็นเศรษฐีนีเพิ่งขายบ้านเสร็จแล้วมาบวชแม่ก็ไม่เคยรู้ประวัติแม่ชีที่นี่สักเท่าไหร่หรอกนะ อาศัยติดตามก็เลยถามว่านี่แล้วเธอเนี่ยมาบวชด้วย ความตั้งใจอะไรถึงได้รู้ว่าขายสมบัติเสร็จวันพุธวันศุกร์วันเสาร์ก็มาเลยบ้านหลังที่1หลังที่2ขายได้ในสิ่งที่ต้องการภายใน1 อาทิตย์ สรุปแล้วนี่ไม่มีอะไรเลยนะคะ ดูท่าทางจะสึกยาก คือบ้านก็ไม่มีแล้วพ่อแม่ก็ไม่มีแล้ว มีการศึกษาจบปริญญาโทมาเป็นเจ้าของร้านทองก็แบบ อะไรนะ คืนธุรกิจแล้ว จัดการสมบัติทุกอย่าง แล้วมาบวช แม่ก็ไม่เคยได้นั่งคุยกับใครแต่ละคนวันนี้ก็เลยอาศัยตอนนั่งรถก็คุยไปก็ถึงได้รู้ว่าอ๋อประวัติแม่ชีกล้วยเป็นอย่างนี้ เห็นไหมดูความที่แม่ก็ไม่ได้ใส่ใจว่าใครเป็นใครมาจากไหนสักเท่าไหร่เพียงแต่รู้ว่าเธอจบปริญญาโท เอกภาษาอังกฤษงี้งี้ก็ไม่ได้คิดก็คุยไปนี่แล้วพ่อแม่เนี่ยเขาไปยังไงถึงบอกหนูไม่มีพ่อแม่ อ้าวไม่มีพ่อแม่แล้วมีอะไร มีร้านทอง พ่อแม่สมบัติไว้บริหารร้านทอง อ๋อแล้วยังไง มาอยู่ที่มาสังเกตการเป็นปี มาสังเกตการเสถียรธรรมเป็นปี ถ้าไม่มีเสถียรธรรมก็จะไปนู่นวัดอมราวดีหรือหมู่บ้านพราหมณ์หรือไต้หวัน แต่ว่ามีเสถียรธรรมเนี่ยเธอรู้เรื่องหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ นั่งซ่าแซดกันอยู่วงใน นี่แม่ไม่รู้เรื่องเลย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่าที่จริงก็เอาติดตามไป งานละคนก็ดีนะสัมภาษณ์กันไปในรถ เพื่อจะได้รู้เพราะว่าตั้งใจจะทำ KM อยู่เหมือนกันแต่ว่ามันไม่มีเวลา ยังไม่ได้มีเวลา แต่สิ่งหนึ่งที่น่าจะใช้เป็นกรณีที่เอามาสอนกันในวันนี้ก็คือว่าหนึ่ง เรารู้เรารู้เขาไว้ก็ดีนะรู้แต่เราไม่ดีหรอกเรื่องที่หนึ่งแล้วนะเรื่องที่สองเนี่ยต้องรู้จักกันดูแลครูบาอาจารย์เป็นอารมณ์กรรมฐานนี่ทั้งทีมเลยนะ อันนี้สอนทั้งทีมเลยนะ คือหมายความว่าต้อง คือเมื่อคืนนี้แม่พูดกับสังฆะว่าแม่จะไป เป็นประธานงานศพของคุณวันเพ็ญแม่พูดถูกไหม แต่แม่ไม่ได้ร้องขอความช่วยเหลือ ใช่ไหม เพราะแม่ก็คิดว่าแม่ก็คงไปได้แหละแต่พอวันนี้แม่เห็นคนถวายงานแม่แล้วแม่ว่าทีหลังพวกเธอต้องดู ไม่ดีหรอกลูก ปล่อยให้แม่ไปแก้ปัญหาเอาข้างหน้าเรื่อยๆเธอก็ไม่คล่องแคล่วนะ เธอก็จะไม่คล่องแคล่ว เราพูดกันถึงเรื่องความปลอดภัยเราพูดกันถึงเรื่องเราต้องทำงานอีก ในรายละเอียดต่างๆที่เราก็ต้องระวังตัวยิ่งเรามีสปอตไลท์ส่องเรามากเท่าไหร่อย่าให้เราเป็นข่าวซะเองอะดีที่สุด ขืนเราเป็นข่าวซะเองเราจะช่วยคนที่มันกำลังตกทุกข์ได้ยากไม่ได้นะ นี่ เราพูดถึงเรื่องความปลอดภัยผู้ชาย3คนแต่งตัวเป็นพระมาบ้านเรา โดยที่เราไม่มี การรักษาความปลอดภัยเลยก็เป็นโจทย์เมื่อวานนี้คุยอยู่วันนี้ปล่อยแม่ออกไปกับใครก็ไม่รู้อย่างเงี้ยมันก็ดูจะมักง่ายมากเลย ใช่ไหม เราก็ไม่รู้แล้วพอแม่กลับมาแม่ก็รีบกลับเสร็จเรียบร้อยกระต่ายเขาบอกว่าอ๋อหนูโล่งอก คือทุกคนเนี่ยให้แม่ไปเนี่ยทุกคนเป็นห่วงหนูจดเลขทะเบียนไว้ แม่ถามเอ๊ะถ้าเผื่อแม่ไปแล้วเลขทะเบียนมันจะมีประโยชน์อะไรกับเธอ ยังดีก็รู้ว่าแม่ไปหมกอยู่ตรงไหนเท่านั้นแหละเลขทะเบียนน่ะมันมีประโยชน์มันต้องดูก่อน เหมือนถ้าแม่นั่งแท็กซี่อย่างเงี้ยจดเลขทะเบียนไว้หรือถ้าจะเรียกแท็กซี่ให้นั่งเนี่ยก็เรียกสมหมาย คนรู้จัก เหมือนตอนไปเปอร์โตริโกอย่างเงี้ยมันเช้ามืดเราก็เกรงใจใครเอาเรียบง่ายก็เอาคนที่แท็กซี่ที่เรารู้ มารับเราไปอย่างนี้ก็ไปได้อันนี้ยกตัวอย่างนะแม่ก็นึกเอ็นดูอยู่ว่าวันนี้เดี๋ยวสอนซะหน่อย เพราะว่า มันจะมากไปแล้วล่ะลูก คือแม่ก็ง่ายซะจนแบบเนี่ยใครมารับก็ได้จริงๆแล้วนะเนี่ย คือก็แล้วแต่เลยแล้วเราก็ ไม่ได้รังเกียจใดๆเลยให้ไปนำ อารมณ์กรรมฐานก่อนตายก็ไป ตายแล้วไปเผาให้ก็ไปทำทุกอย่างแต่พอถึงทุกอย่างแล้วเนี่ย มันมีเหตุการณ์บ้านเมืองอย่างนี้บางทีเราก็ต้อง ระวังว่า ถ้าเผื่อว่า รอบคอบอีกสักนิดนึงรับรู้กันมากอีกสักหน่อยแล้วที่สำคัญก็คือเราก็มีหนังสือไปแจกนะ เนี่ยแล้ววันนี้เด็กๆทั้งนั้นเลยน่าเอ็นดูเลยเด็กม.กรุงเทพกับเด็ก อัสสัมชัญชลบุรีหรือยังไง เด็กแบบกำลังเฮี้ยวๆเลยเพราะว่าสามเณรที่เป็นลูกชายเนี่ยกำลังอยู่ในวัย หนุ่มแล้วก็ เพื่อนเข้ามาเขาก็พามาแนะนำให้รู้จัก ผม แต่งตัวแบบ น่าเอาธรรมะอย่างเราเนี่ยไปให้มากเลยที่จริงก็ต้องศึกษาอย่างนี้ด้วยว่าแขกคือใคร จำนวนแขกเท่าไหร่เนี่ยงานนะลูก เนี่ยคุณแม่จะไปเนี่ยเอาแขกคือใครโดยส่วนใหญ่เรารู้คนตายคือใครแต่ว่าเราไม่ค่อยรู้ว่ามันมีแขกเราจะได้เอาของไปแจกไง เปิ้ลเขาก็ดีมาถวายงานเราอยู่เราไปเนี่ยคือแม่ไปเขาก็ดีใจอยู่แล้วล่ะแต่ถ้าเราเอาธรรมะไปด้วยเนี่ยบางทีมันได้จังหวะนะไอการเป็นเพื่อนร่วมทุกข์เนี่ย สมมุติถ้าวันเนี้ยเนี่ยถ้าเตรียมดีนะแม่คิดเลยนะเบ็ดเสร็จเลยเอาแค่หนังสือแม่เนี่ย โถ ไม่ถึง200เล่มหรอกงานวันนี้ถ้าเช็คนะ หนังสือแม่เนี่ย ก็เขาเผาแม่เขาเนี่ยไอ้เด็กๆอ่ะ มันจะมีคุณูปการสักขนาดไหน เห็นไหมลูก เบ็ดเสร็จเราก็ได้ทำสิ่งที่มันเป็นพุทธประสงค์ด้วย แล้วเป็นวันสโตกซึ่งมันเป็นอาร์ตแล้วเด็กเดี๋ยวนี้พอเห็นคำแม่ซึ้งๆอยู่ในหนังสือแค่อ่านไม่กี่ประโยคเนี่ยแม่ว่าเพื่อนสามเณรนั่นแหละ ดีกับแจกหนังสือสวดมนต์ แล้วเราก็ธรรมะโดนวัยรุ่นอยู่แล้วที่เราทำอ่ะ ในอันนี้แม่คิดแบบ มาคิดได้ตอนที่ขึ้นรถแล้วแล้วไม่มีอะไรในรถเลย มีแต่ชีวิต แต่ไม่มีอุปกิเลสไม่ตนีเลยนะแม่คิดว่าเนี่ยเราควรจะเอาธรรมะไปอันนี้ยกตัวอย่างแม่ชีกล้วยก็ได้ไปเห็นแล้วนี่ ว่าทุกอย่างมันก็เรียบง่ายมากเลย คนหนุ่มสาวก็มาทักแบบ เป็นจังหวะ ถ้าเราได้เข้าไปเป็นเพื่อนเด็กๆเหล่านี้ตอนที่เขามีความทุกข์นะ แม่ว่าเขามีอะไรสุขทุกข์เขาก็จะ เข้ามาหาเราเพราะว่า เราเป็นเพื่อนเขาแล้วนี่ ใช่ไหมโอกาสอย่างเงี้ย แล้ว กล้วยก็เห็นนี่ค่อนงานศพน่ะเด็กวัยรุ่นทั้งนั้นเลย แล้วเป็นวัยรุ่นแบบวัยรุ่นแฟชั่นเลยนะเพราะเธอก็เห็นอยู่แล้วนี่ว่าตอนที่เราไปช่วยแม่เขาเนี่ยลูกเขาผมอย่างก็พังเนี่ย พอบวชแล้วหน้าใสเชีย แล้วเขาก็ไม่เศร้าเพราะการสอนของเราว่าถ้ามัวเศร้าอยู่จะเอากุศลอะไรให้แม่ไปล่ะเขาก็ไปบวชทันทีเขาก็เอาภาพของการเป็นสมณเณรเนี่ยจูงแม่เขาพักไปเลย เนี่ยแล้วเปิ้ลเองก็รู้สึกซาบซึ้ง อันนี้เป็นหลักการนะลูก ส่วนญาติโยมมาทางนี้เนี่ย คุณยายเนี่ยมาจากไหน มาจากตรัง จ้าแล้วมาเนี่ยมีธุระอะไรหรือ อ๋อก็ดีมากเลยคุณยายน่ารักจังเลย ตามประทีปนะ ห้องเนี้ยเราตามประทีปกันทุกวันเลย คุณยายได้มาในห้องที่เป็นประวัติศาสตร์นะ ฟังรู้เรื่องไหมจ๊ะ โอ้ ดีจังเลย เป็นอะไรที่น่ารักมากเลย ขอบใจนะที่พาแม่พายายมา น่ารักมากเลยกลุ่มนี้ยังไงจ๊ะ อ๋อ มา อ๋อ ลีลานนท์ อ๋อ อ๋อ แล้วดูสิ จำแต่มะขามกับพวก หลานๆจำชื่อมะขามมะเมียว ก็ มาช่วยตอนงาน SOS Inter อยู่หน่อยนึง ใช่ ใช่ ใช่ใช่พ่อแม่เขาก็ใส่ใจนะจ๊ะ โอ้ดีจังเลยแล้วคนนี้คือใครล่ะคะ เอามาด้วยกันเหรอคะ อ้าว อ๋ออ้าวแล้ววันนี้นึกยังไงถึงมาล่ะคะ อ๋อมาลองดูก่อนมารู้จักกันแล้วคนผมทองข้างหลังมาด้วยกันหรือเปล่า ได้สบายดีไหม อ๋อนี่ อ๋อ คนนั้นดีเจนี่20 ปีของเสถียรธรรมนะ ปีนี้20 ปี ลองไปคิดดูซิจะทำอะไรร่วมกันได้บ้าง เขาให้โจทย์กันง่ายมากเลยค่ะใครที่แบบรู้จักกันดีก็บอกว่าลองดูซิว่า ใครที่มีความสามารถอันหลากหลายจะช่วยให้เราเอาธรรมะไปสู่เด็กๆเพราะว่า ปีนี้เนี่ยเราตั้ง คอนเทนต์ของเราทั้งปีว่า จะเอาธรรมะกลับไปสู่หัวใจเด็ก เพราะว่าปัญหาเด็กมันซับซ้อนมากและเห็นใจ เราเชื่อว่าถ้าธรรมะกลับไปอยู่ในหัวใจเด็กแล้วเนี่ย หัวใจของเด็กจะแย้มยิ้ม เพราะฉะนั้นเราก็วางคอนเซปต์ว่าเด็กคือดอกไม้บานดอกไม้จะบานพร้อมกันทั้งโลก และระยะหลังเนี่ยเราทำงานกับเพื่อนนานาชาติเยอะเขาก็ชวนให้ไปเป็นที่ปรึกษากลุ่มของดนตรีศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จะมีคอนเสิร์ตใหญ่ปี 2009 เราก็เลยคิดว่าเราค่อยๆทำไปก่อนจากของเราพอดีมันมีแอนิเมชันโปรเจกต์กับบทเพลงดังดอกไม้บาน แต่ว่าโอ้มันใช้สตางค์เยอะมากแอนิเมชันแต่ก็เชื่อว่ามันจะคุ้ม ลงทุนกับเด็กเนี่ยคุ้ม ถ้าดีเจ วัยรุ่นจะคิดทำอะไรกับ พวกเรา20 ปีนี้เราก็ยินดีนะจ๊ะตอนนี้ยังเป็นดีเจวิทยุอยู่ไหมลูก 8 โมงถึง 10 โมงใครฟังอะลูก ประมาณสัก19ถึง29เลยไหมที่ฟัง เชื่อไหมว่าคนที่มาปฏิบัติธรรมที่เราเนี่ยคน ช่วงวัยเนี้ยเป็นช่วงที่พีคที่สุดของเรา คือจาก100คนเนี่ย อายุ19ถึง29เนี่ยประมาณ 40% แล้ว29ถึง39เนี่ยอีก 30% สองกลุ่มเนี้ยคือ19ถึง39เนี่ย 70% คนแก่อย่างเงี้ยนะคะมีสัก1หรือ 2% ที่นี่จะเป็นวัยรุ่นอย่างมะขามอย่างเนี้ยคือกลุ่มเนี้ยคือกลุ่มเด็กวัยรุ่น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อว่าเราทำเรื่อง Animation Project เราจะทำคอนเสิร์ตดังดอกไม้บานวันที่10กุมภา อาจจะใช้ช่องทางที่มีอยู่ เล่าอะไรให้คนที่ฟังทางบ้านได้มีโอกาสมาร่วมกับพวกเราก็ได้นะจ๊ะชวนกันมาเพราะว่าเราหวังว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งเจเนอเรชันที่เรา คิดว่าเขาจะเป็นคนที่รับไม้ผลัดได้ดี มันมีปัญหาซับซ้อนซะจนเราต้องจับคนกลุ่มใหม่อะจ้ะ กลุ่มทุกข์แล้วมาวัดเนี่ยเป็นกลุ่มที่แบบสายแล้วเอากลุ่มที่ยังไม่ทุกข์ แล้วให้มาวัด แล้วกลุ่มนี้คือกลุ่มที่กำลังสงสัยกับชีวิตตอนนี้เราทำวิจัยเราพบว่ากลุ่มอย่างพวกเราก็คือทำงานแล้ว60ค่อยเกษียณแล้วใช้เงินเนี่ยไม่มีแล้ว แล้วกลุ่มที่ต่ำกว่าพวกเราคือประมาณสัก30ถึง40หรือ40กว่าๆเนี่ยคือแบบประมาณการว่าทำงาน แบบ แล้วจะหยุดให้เร็ว ไม่ต้องรอ60คือแบบเกษียณแล้ว ช้าไปแล้วคือแบบทำงานหาเงินเช่นทำเสร็จแล้วอายุขนาดนี้ให้ได้สัก10ล้าน100ล้านแล้วหยุด กลุ่มนี้เราคิดว่าตอนแรกเราคิดว่าเป็นกลุ่มที่แรงไม่ใช่แล้ว กลุ่มที่มาในบ้านเราเนี่ยคือกลุ่มที่จะไม่เป็นหนี้สินแล้วและจะไม่มีครอบครัวด้วยและจะทำงานอย่างสบายๆทำงานไปใช้เงินที่ตัวเองหาไปด้วยนะแล้วหมดของตัวเองเนี่ยแล้วตายไปจบไม่รับผิดชอบ กลุ่มนี้กลับกลายเป็นกลุ่มที่ อินเทรนด์ที่สุด นี่จากงานวิจัยเลยนะคะ ทั้งโลกเลยนะ หลานกลับมาจากเยอรมันก็บอกเลยว่าเพื่อนเขาคุยกันเลยค่ะว่าออกจากบ้านอายุเท่าไหร่และเด็กออกจากบ้านอายุ13 14นะคะ มันคงง่วงแล้วล่ะเดินสะดุดขาตัวเองแล้ว นี่คือปัญหาของสังคมนะ เราคงสร้างบ้านเลี้ยงเด็กไม่ไหวอ่ะ นี่แม่เขาหายไป ถ้าฉลาดก็ต้องทำงานเชิงรุกอ่ะ เนี่ยเป็นอีกหนึ่ง กรณีศึกษา สมัยก่อนเนี่ย เราก็คิดว่านี่คือ การช่วย แต่มันปลายเหตุไง การช่วยที่ดีก็คือช่วยให้ไม่มีอย่างเงี้ย แล้วเนี่ยคืองานของเราใน20 ปีเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ต้องกลับไปที่เยาวชนคนหนุ่มสาวให้ชัดว่าเขาต้องรู้ว่าชีวิตมันมีค่ามากกว่าอย่างอื่น ก็ขอบใจที่ทุกคนมานะจ๊ะเดี๋ยวจะดึกไปก็เกรงใจพวกเราเองก็ เมื่อคืนก็คุยกันได้จนถึงเที่ยงถึง10 โมง 5 ทุ่ม 5 ทุ่มอ๋อตายแม่นึกว่าสัก2 ทุ่ม วันโกนคุยกันถึง5 ทุ่มเราจะคุยของเราได้เรื่อยๆอะค่ะแต่เราห่วงคนชาวบ้านก็เป็นอันว่าก็ขอพระบารมีแห่งพระธรรมนะคุ้มครองชีวิตให้ อยู่เย็นเป็นสุขอยู่กับสังคมที่กำลังสับสนด้วยความไม่ระแวง แต่จงระวัง ระวังเนี่ยเป็นปัญญา ระแวงเป็นตัณหา ขอให้เริ่มต้นชีวิตกับการงานในปีนี้ด้วยความระมัดระวัง แล้วให้ย้ำกับตัวเองว่าไม่มีอะไรมีค่าเท่ากับชีวิต อย่าเอาชีวิตของเราไปแลกกับวัตถุภายนอกจนทำให้เราทอดทิ้งชีวิตด้านใน สัพพีติโยวิวัชชันตุ ความจังไรทั้งปวงให้บำราบไป ด้วยความไม่ประมาทในเหตุด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา 55 กรุงเทพ 10230
ท้องฟ้า ให้อยู่ ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ